กับสบายดีปะลุง
พงลมปลา
ฮะ
ขอโทษ พงลมปลาทำไมพงลมใหญ่น่ะ กับสบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุขคนสุหมองสุบอน FC ทุกท่านเด้อที่เคารพและฮักแพง ทุกทั่วโลก วันนี้ยินดีฮับชมช่องของน้องพาโชคพี่น้อง แม่ตาเข้าครัวพี่น้องเอ้ย
มันบ่ทันรถเขาละพอแห้งแล้ว
ยายจ่มย่านหลานบ่ทันรถ เข้าครัวหมกไข่ปลาพี่น้อง
งัวก็แถวอยู่ตลาด จักมันมี
บ่าวต้าสิกลับมื้อนี้พี่น้องเอ้ย สิกลับไทยมื้อนี้ ทำงานอยู่ขอนแก่น เอางานเก่าไปก่อน ทำฮอดสิ้นเดือนพี่น้อง ไปเฮ็ดงานต่อให้มันฮอดสิ้นเดือนเลย คันพอเป็นไปได้เพิ่นก็อยากย้ายงานพี่น้อง อยากย้ายไปขายไอติมอยู่อุบลนำอ้ายเพิ่น ทางเบิ่งสิมีรถว่างหรือบ่ขายไอติมกะ บ่มีเขาเจ้าลงก่อนเลย เจ้าเพิ่นลงไปเพิ่นยังสิไปอันทำงานต่อให้มันฮอดจบเดือนหนึ่ง เอาค่าแรงก่อน แล้วกะสิไปอันเอาค่ามัดจำห้องอีก ค่ามัดจำห้องก่อน ไปเคลียร์ห้องก่อนให้มันแล้ว เพราะว่าเพิ่นเช่าห้องเขาเจ้าเนาะ อันนี้มันพักมาสงกรานต์ซื่อๆ แล้วก็มาแต่งานดองพี่น้องเอ้ย งานดองก็กินข้าวพอปานนั้นดอก มันบ่อยากสิ
ขางัวบ่
ควาย
อุ้ย
โอ้ หลายคนเติบเลย
หลายคนอยู่บ่
หลายคนแล้ว เผื่อบ้านเมียเราอีกเด้ เผื่อพี่น้องเราอีกเด้ พี่น้องของเมียอีกเด้บัด
มันช่อยหลายปานใด
หน่อยเนาะ
อ่อนเด้
จัก เราก็ 50-60 นั่นแหละ ไข่ปลาในพี่น้องเอ้ย ตัวว่าไงปลาในก็ได้
ติ้ว ติ้วเด้อ ติ้วบ่ไปนำกันบ่
ไป
ติ้วก็สิเลาะนำกันเนี่ยเนาะ
มากินนำกันเด้อพี่น้อง บัดหมกสุก เป็นอยู่สองหมกคน เสียงตู้ยังถึมๆ พี่น้องเอ้ย เขาเจ้าผู้มีเงินมีคำ เจ้าผู้ไปหาเงินหาคำมาได้ ยังกินกันหึมๆ
โอ้จะอ้อนดอกกู หาเงินถูกแท้ๆมาให้อยู่ที่ละละ
<laughs> ทางไหนยายบอกบ่จะเอาดอกไปหาเงินถูกแต่มาเฮ็ด อันกินละละว่าซั่นก็กินละละแหละกินม่วน พระเจ้าหั่นแหละ ตัวหมกบางใหญ่เลย หมกไข่ปลาใน ไข่ปลาตัวเดียวสองหมกพี่น้องเอ้ย ได้สองหมกเอาเลย
หัวร้อนหมอก็ย่อมกไข่ปลาไปแต่แซ่บหมอ เบะแซ่บนะ
หมกตั้งเอา
สิไปหาเงินรายได้หมอว่า ให้เงินนั่นแหละหมอ
หาบ้านเฮาจักสิหาแนวใดล่ะ อึดหายาก หาเงิน
กุ้งขายแต่เขาบ่เห็นหน้าจะเอาในใจเงินซื้อปุ๋ยหมอว่า
อดใช้ก็บ่ได้ เงินมันคง แนวใช้อยู่แล้ว บ่ตากลับไปรอบนี้จักสิจักเดือนแหละพี่น้องเอ้ย จักสิจักปีแหละ ได้เงินแล้วก็มาดอก
โอ้ยหมอ อัน ลงเมื่อหน้าแหละนกเข้ามาห้องกิ๊กกิ๊กกิ๊กโอ้ย ลุงกูมาสั่งบ่เด้ว่าซั่น เป็นให้เป็นปลาเป็นนกเป็นหนูบ่เด้
มาห้องเพียงธรรมชาติของมันหันแหละนก มันไปเกิดแล้วแหละ
คนที่ว่านั่นนี่เกิดนั่นนี่แต่ว่า ระบาด คือดวงมาเกิด
หึ
ระบาดจะดวงมาเกิด
นี่พี่น้อง อย่างไผ่สองมก เนี่ยได้สองมก หมกไข่ปลาใน งัดอาบน้ำ ตาก็ลงตึกแหมาลาบ กินข้าวเช้าก่อน สิเมื่อไทย มาพุ่นก็บ่ค่อยได้กินดอกบานนี้อาหารบ้านเฮา
กินแล้ว
หายากมะม่วงเธอบ่ต่อยไปกินบ่
จ้ะเด้นกระตาน่ะ ผมอยู่ได้เขามาเอาสิ
ในลาบป้านี่สีมือเธอเองเห็ด แล้วแล้วกินแล้ว
ว่านนี่ว่าอัน
เตรียมสิไปอาบน้ำเตรียมโตแล้วพี่น้องเอ้ยสิไป ทำงานต่อบาน
ว่านนี่ว่าอยากไปรับมึง
สู้อีก รอบ
ม่วงโซปะออน
แล้วสิเป็นจังใด
ก็เลยลืมไปจ้ะ
ได้หรือบ่ได้ผ่านหรือบ่ผ่านเนี่ยมันหูกันว่าซะ เพิ่นยายผูกแขนให้หลานน่ะ
มันคงงงเกินพาเงินหาคำกับมือผู้ถูกผู้ช่วยอยู่ผู้งาไว้ ให้ได้เงินได้คำไว้คนเงี้ยแกงขอบคุณเปล่า เก็บหาได้ข้องไข่อย่างนี้อย่างเป็นโตเจ้าสุหับเจ้าสุรักเจ้าสุคนเจ้าสุนันปันตอง เจ้าสุมันก้อนเท่าเจ้าจะเก่าผู้ที่ยังไม่มันยังไงเอ้ยมัน ยัง เอา
สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีค่ะลูก บอกว่าเป็น
เป็น
โอ้ยฮอด
มาบ่เป็น
โอ้ย
แม่ผูกใส่กระเป๋าเงินให้นะ ใส่กระเป๋า
ผูกอยู่แล้วก็เอาผูกใส่กระเป๋าก็เอา
ฮอด อ๋อออกไปแต่ไส
แม่มาผูกมาแม่
เตรียมสิออกประมาณ11 โมง12 โมง 12 โมงให้มันทันรถได้จักหน่อยมันบ่ทันรถเดี๋ยวกลับมาเด้ แดดก็แดดโอ้ย จักหน่อยลิ้นน้ำเซยจักหน่อยนี่ ให้น้องมิตรไปส่ง เอาปากทางพุ่นแหละ
เอาเงินความคำเอาเงินมาน้องทองให้เขาเออ
ยายผูกแขน ผูกกระเป๋าเงินให้
แล้ว เด้อให้คำให้คูณไว้กระเป๋าแก ให้ได้เงินอย่าคำไว้ เงินให้น้องทองไหลเขาเด้อ นี่คือช่วย เขาไปแล้วคือให้มัน ความมกความใจว่าให้มันอยากเอาออกให้มันหมันคงพงงแก่งเลยนะ มันเงินเด้อเอาคำคูณคำคูณเอาคำคูณเด้อเอา มาผูกแม่ผูกขายเขาไงให้มันได้ซ้ำ
มันมีเงินใช้ดอก
นี่ใช่เลย
แล้วก็ดีให้กันมันดีเข้ามาเด้อตา แม่ผูกแขนเอาจับแขนเอาแล้วไปหาเงินหาคำรอบนี้ให้โชคให้มานเด้อ ให้ได้ทุกความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อลูกเอ้ย ให้สู้ให้ซน หาเงินหาคำก็ดี ผู้รักแหลนมาให้ ผู้ใบ้แหลนมาปันเด้อ หาเงินหาคำให้เจ้าโชคเจ้าบาน จะร่ำจะรวย กอดเงินกอดคำมาสู้ซนกับพ่อกับแม่ เลี้ยงลูกอยู่เฮือนอยู่ซานบาดนี้ บ่ให้พบอันฮ้าน บ่ให้พานอันฮ้ายได้ลูกเอ้ย ฟังความพ่อความแม่ สู้ซนเลี้ยงลูกให้มันใหญ่ เป็นหัวมกหัวใจ หาเงินหาคำให้มันได้มันดีลูกเอ้ย มีว่าเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้เต้าแล้ว ให้พ่อให้แม่ได้เพิ่งได้อิง เป็นหัวมกหัวใจ เอาหาเอา เอาทุกข์เอายากแนวใดมันสิพ้น ผู้ก็สู้ซนเอา เดินทางปลอดภัย ให้มีแต่ความสุขกายสบายใจ ไปซอกเงินหาคำหาค้าหาขายก็ให้มีผู้ฮักผู้แพง ให้มีผู้เบิ่งผู้แยง เงินคำกำแก้วผู้รักให้แล่นมาให้ ผู้ใบ้ให้แล่นมาปันเด้อ มาบ่ทันก็ให้นำมาส่ง ให้เบิ่งให้แยง ให้มีผู้แพง แต่หอมตอมตุ้มไปค้าไปขายก็ให้มีผู้เบิ่งผู้แยง ให้มีผู้ซื้อผู้แลกเด้อ ค้าขายง่ายมือ ให้ขึ้นให้เกิน สร้างลูกปลูกขึ้น มันยืน มันยืน เดินทางปลอดภัย สาธุ
กินบ่แม่
กินแล้วแหละ
แค่ให้ลูกไปสู่งานต่อพี่น้องเอ้ย ไปหาอีกรอบสองนะ ได้กะสู้ให้มันได้ เพื่อสิเลี้ยงลูกใหญ่
มันก็ว่ามันได้เหลือมันกินเหรอ
มันเป็นของ
แม่น ใส่ถุงไปหาเอาอีก
มา มา
น้อยสิไปนำพ่อตาบ่ลูก ฮะ รู้จักปะลุงก็ลูก รู้จักปะลุง โอ้ เล่นน้ำเปียกเปียพู้น อ้อยเล่นน้ำ อีร้อยไปนำพ่อตาหาเงินไว้ลูก โซก ไปนำพ่อตาหาเงินได้ลูกเอ้ย
ทหารคำบ่มีงานก็ให้มา
ไป บาดนี้บ่ได้บ่ได้กับ ไปสุดความสามารถเลย ได้บ่ได้กะมา บาดมาเฮ็ดนาเฮือนบ้านเฮา ไปอีกรอบที่สองพี่น้องเอ้ย ต้องสู้ซนเพื่อลูกใหญ่ ลูกก็ยังกินเก่ง กินขนมข้าวต้ม
เลย
ต้องได้ซอกได้หา
แม่มาหาพ่อ
โชคสิไปนำพ่อตาบ่ โชคนี่ ฮะ บ่ไปบ่ลูก อ้าว ไปหาเงินไป หาเงินนำพ่อเด้อ
กับแม่
ฮะ ลาเลยพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย สวัสดีทุกคน